พบกับผม Toze Channel ต่อครับ กับไทยแลนด์แม็กที่สุดขีดในช่วงของเดอะขอนแก่นโชว์ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแต่เป็นจังหวัดขอนแก่นนะครับนี่อาจจะมีเสียงแทรกๆมาไงขออภัยด้วย <laughs> เพราะว่าอาจจะมีคนกำลังคุยกันเองอยู่นะครับแต่ขออภัยด้วยนะครับแต่นี่ครับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับพ.ศ. 2486โอ้โห นะครับอ่ะโอเค ต่อครับ อันนี้ก็เป็นเทวสถานพระแม่ธรณี นะครับ โอ้ข้างหน้าเป็นโรงแรมพูแมนแล้วนะ โรงแรมพูแมนขอนแก่นนะครับ สวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา นะครับเทวสถานพระแม่ธรณีนะครับ ด้านในเป็นพระแม่ธรณีนะครับ ด้านหน้าฝั่งนี้ครับเป็นศาลหลักเมืองขอนแก่นนะครับ <coughs> พื้นลายสวยมากนะโอ้โห แบบ ตั้งใจทำให้ลายเป็นแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่สวยมากจริงๆนะครับอันนี้เป็น เฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษานะครับ ก็จะเป็นรูปเหมือนพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่ 9 นะครับเริ่มจากด้านนี้เลยครับ วนไปครับ วนไปครับเดี๋ยว3แล้วครับ4ครับผม นี่ครับ ครับ 6ครับผม กับ รัชกาลที่ 9 กับพระราชินีนะครับ ในหลวงกับพระราชินีอันนี้ก็โอ้รูปหนึ่ง อันนี้ก็สวยครับทรงดนตรีนะครับ อันนี้ก็โอ้โห เรือใบนะครับน่าจะใช่ทั้งหมด8ภาพด้วยกันนะครับโอเค อันนี้มาด้านนี้บ้างครับ ตรงนี้สวยมากครับ